เปิดศึกนอกรอบ เมืองทองควงปราการแย่งลายเซ็นอิบินี่ อิบินี่ หอกชาวออสเตรเลีย ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากเมืองทอง และสมุทรปราการที่ต้องการนำตัวมาล่าตาข่ายบนเวทีไทยลีก หลังนักเตะจะหมดสัญญากับนิวคาสเซิลเจ็ตวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้ เบอร์นี่ อิบินี่ กองหน้าตัวเก่งนิวคาสเซิลเจ็ตทีมในเอลีก ออสเตรเลีย ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจาก เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด และสมุทรปราการซิตี้ สองทีมชั้นนำแห่งศึกไทยลีกหนึ่งที่ต้องการล่าตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะรอบพิเศษนี้ หลังแข้งชาวออสซี่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ถือสัญชาติออสเตรเลีย หลังโอนมาจากไนจีเรียตั้งแต่เด็ก โดยเจ้าตัวผ่านการเล่นกับทีมชื่อดังหลายต่อหลายทีม ทั้งเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ ซิดนีย์ เอฟซี คลับบรูซ เบลเยียม แวนคูเวอร์ไวท์แคป เมเจอร์ลีกสหรัฐ เอมิเรตส์คัพ ยู เอ อี และชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ เกาหลีใต้ ก่อนที่กำลังจะกลายเป็นนักเตะว่างงานในช่วงสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป ล่าสุดมีรายงานว่ากิเลนผยองและเขี้ยวสมุทรสนใจนำแข้งรายนี้มาร่วมทีม โดยเมืองทองมีข่าวว่ากำลังจะปล่อยตัววิลเลี่ยน ป๊อปป์ ส่วนปราการก็ต้องการนำมาแทนที่ของเปโดรจูเนียร์ที่อำลาทีมไปในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ อย่างไรก็ตามคงต้องรอท่าทีที่ชัดเจนของทั้งสองสโมสรที่ตกเป็นข่าวกับอิบินี่อีกครั้ง สำหรับอิบินี่มีดีกรีที่น่าสนใจคือการคว้าแชมป์เอลีกกับมาริเนอร์ในปี สองพันสิบสอง และซิดนีย์ เอฟซี ในปี สองพันสิบเจ็ด อย่างละสมัย นอกจากนี้ยังได้แชมป์เคลีกกับชุนบุกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาอีกด้วย